สวัสดีนะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม World of Warships blitz กันอีกครั้งวันนี้ก็ กลับมาอยู่กับการรีวิวเรือ Blitz part อีกลำเนาะต่อจาก part ที่แล้วนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ Black Izmail นะครับ อีกลำหนึ่งก็คือ Black Izmail นี่แหละ ก็มันก็คือ Izmail หรือตัวเรือประจันบานโซเวียตสายวิจัย tier 6นั่นแหละครับ นั่นแหละ คือมันเป็นลำเดียวกันเลยนะครับ เป็นลำเดียวกันเลย ทีนี้เดี๋ยวจะมารีวิวในส่วนของลำนี้กันนะครับ ว่ามันมีอะไรต่างกันบ้างนะครับ โอเค รีวิวเลยนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับ จะได้ไม่เบื่อกัน โอเค ก็ อันดับแรกนะครับ Izmail อยู่ทางซ้ายนะครับ ของ Black Izmail อยู่ทางขวานะในคลิปนะครับ ก็ Izmail นะครับจะเป็น skill ในส่วนของเพิ่มแม่นปืนหลักขั้น 2 3 อันนะครับ แต่ของ Black Izmail เนี่ย skill จะต่างกันคือจะเป็นเพิ่มแม่นปืนหลักขั้น 1 2 อันนะครับ คืออ่ะ skill drop ลงมานิดนึงแล้วก็น้อยลงด้วยอันหนึ่งเนาะแต่ได้ skill เพิ่มมาอีกอันนึงก็คือลดเวลา reload ปืนหลักขั้น 1 2 อันนะครับซึ่งมันถามว่ามันก็ดีไหมค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีในระยะเวลาหนึ่งเลยเนาะซึ่งไอ้ลดเวลาขั้น1อ่ะ ถ้ากดใช้ดีๆมันจะได้ประมาณ 2 ครั้งนะครับ จะได้ประมาณ 2 ครั้งก็คือกด เกือบจะยิงก่อนชุดหนึ่งแล้วกด skill มันก็จะยิงเบิ้ลได้อีกชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งจะได้เศษนิดนึง แต่ว่ามันก็จะได้ไม่เต็มนะ มันจะได้ไม่เต็ม ไม่ได้เต็มโหลดปุ๊บยิงได้เลยไม่ มันจะเหลือประมาณสัก 2-3 วินะครับ ประมาณนั้น ทีนี้มันต่างกันแค่นี้เลยในส่วนของ skill นะครับ ต่อมาส่วนที่ต่างกันระหว่าง Black Izmail กับ Izmail นะครับ อันต่อมาเลือดอะต่างกันประมาณ200 200 <laughs> นะครับ ต่างกันน้อยมาก แต่อันที่ต่างค่อนข้างชัดนิดนึงก็คือเกราะกันตอร์ปิโดนะครับ Black Izmail เกราะกันตอเป็น 15% แต่ของ Izmail อยู่ที่ 13.50 นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต่างกันคือ damage AP นะครับของปืนหลัก ของ Black Izmail เนี่ย damage สูงกว่าประมาณ โอ้นิดเดียวเองครับ 20 กว่า <laughs> นะครับ 20 กว่าเนาะ แล้วก็ปืนรองระยะยิงไกลกว่าประมาณ 0.3 ประมาณ 0.3 เนาะ แค่นี้นะครับ คือมันต่างแค่นี้เองเนาะ แต่ไอ้ต่างแค่เนี้ย มันก็รู้สึกว่าเรือเนี่ย จะดีกว่าตัวสายวิจัยนิดนึงนะครับ มันดีกว่าสายวิจัยนิดนึงเลยนะ มันต่างแค่เนี้ย แต่มันดีกว่าตัวสายวิจัยนิดนึงเลยนะสำหรับลำนี้นะครับ โอเค ทีนี้ในส่วนของ skill ผู้การนั้น ก็ตามนี้เลยนะครับ <laughs> ตามนี้เลย มีเปลี่ยนได้ คือถ้าสมมติเราไม่มีผู้การคนนี้เนาะ มีเปลี่ยนได้คือแถวที่ 10 นะครับ ใช้อันแรกได้ แถวที่ 4 ใช้อันแรกได้นะครับ เพราะว่าแถวที่ 4 อ่ะ ถ้าเป็นผู้การปกติอ่ะ มันจะไม่ใช่ skill บอกว่าเราโดนเล็งกี่ลำเนาะ มันจะเป็น skill คาเคนอะไรสักอย่าง ซึ่งอันนั้นมันไม่คุ้ม ก็ให้มาเลือกอันแรกแทนนะครับ ถ้าไม่มีผู้การ คนนี้นะครับ skill ที่เพิ่มได้ที่เปลี่ยนได้นะคือแถว 5 แถว 5 จะเป็นอันที่ 2 ก็ได้นะครับดิใช้เนี่ยจะก็ได้เนาะ แล้วก็แถวที่ 7 จะเปลี่ยนเป็นอันที่ 2 ก็ได้ไม่ผิดนะครับใช้ได้เหมือนกันเนาะ โอเคต่อมานะครับในส่วนของตัวส่วนเสริมเรือเนาะช่องแรกก็เอาเรื่องหมุนป้อมปืนเร็วขึ้น 20% นะครับ ช่องที่ 2 เอาในส่วนของเรื่อง เพิ่มการต้านทานต้านไฟละกันเนาะหรือจะเป็นเรื่องเดียวก็ได้นะครับช่องที่ 3 เอาเรื่อง ก่อกันต่อหรือจะเอาเรื่องเดียวก็ได้นะครับไม่ผิด ทีนี้ในส่วนของ อีนัทอีดิโมนัทผมเลือกเรื่องเกี่ยวกับป้อมปืนเอาแต่ว่าพวกเรื่องเลือดเรือพวก AA ต่อปิดเกาะกันต่อช่างมันไม่เอานะครับเอาอัน2ละกัน ก็ โดยรวมถามว่าลำนี้ดีไหม ก็ ดีในแง่ของเรือ Blitz Pass แบบราคา500อ่ะโอเคครับพอรับได้ไม่ได้แย่นะแต่ว่าพอเปิด Blitz Pass ไปแล้วต้องหาลายพรางให้มันด้วยนะมันไม่มีลายพรางให้นะครับเหมือน Black Keeper Black Keeper ก็มันไม่ได้แถมลายพรางมาให้ก็ต้องไปหาใส่เนาะ ซึ่งก็พอใช้ได้นะครับพอใช้ได้ไม่ได้แย่แต่ก็ เอามาเล่นจริงจังเยอะๆมากๆไม่ไหวนะครับสำหรับแบบนี้เนาะเยอะๆมากๆไหว โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูรีวิวการเล่น Black Izmail นะครับว่าเล่นประมาณไหนเนาะใครที่วิจัยเรือโซเวียตถึง Izmail แล้วครับสามารถมาดูคลิปของลำนี้ได้นะเพราะมันไม่ค่อยต่างกันนะครับมันไม่ค่อยต่างกันเลยระหว่าง Black Izmail กับ Izmail เทคนิคการเล่นคล้ายๆกันเลยนะครับ โอเคครับไปเชิญรับชมในส่วนของการรีวิว Black Izmail เรือประจำ Blitz Pass รอบนี้กันได้ครับผม
Бой начинается!
Добрый день!
Добрый день.
Держаться вместе!
Это невозможно. Приближается авиация противника. Цель обнаружена. Обнаружены вражеские торпеды. Приближается авиация противника. Приближается авиация противника. Наша команда захватила точку. Отличный выстрел!
Быстрая перезарядка активирована. Отличная работа! Наша команда захватила точку. Торпеды! Команда противника захватила точку. Цель поражена. Приближается авиация противника. Попадание! Приближается авиация противника. Отличная работа! Наша команда захватила точку. Корабль противника уничтожен. Команда противника захватила точку. Мы под обстрелом! Приближается авиация противника. Нас попали! Торпеды! Пожар на корабле! Отличный выстрел! Приближается авиация противника! Приближается авиация противника! Попадание! Цель поражена! Цель серьезно повреждена! Приближается авиация противника! Мы под обстрелом! Быстрая перезарядка активирована! Обнаружены вражеские торпеды! Попадание! Корпус пробит! Обнаружена течь! В нас попали!
Обнаружены вражеские торпеды. Ситуация под контролем. Приближается авиация противника. Торпеды! Наша команда захватила точку. Отличный выстрел! Наша команда близка к победе. Наша команда близка к победе.